นี่ก็มาก็เจอ ต้นลานต้นนี้นะครับ สวยนะครับ ต้อนรับเลยนะครับต้นนี้ แล้วทางลงก็ประมาณนี้มีต้นเรียกต้นอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าตัวนี้คือต้นอะไรครับมันมีหนามเลยนะครับ
ป่ามาล่า
อันนี้ยอดมันยัง โอเคครับ เดี๋ยว รอบหน้าถ้าไม่มาตัด อาจจะจอดข้างๆแล้วก็แวะตัด ที่มันเป็นหนามมันตอนนี้มันเป็นยอดอ่อนอยู่มันเกี่ยวมันไม่มีแผลนะครับ ถ้ามันแข็งไปเลยเหมือนแข็งเหมือนต้นนี้นะมีแผลแน่นอน โอ้โหครับขึ้นยังขึ้นจะไม่ไหวนะครับ ธรรมดาที่ไหน นะครับ สวยนะครับต้นนี้ครับ ทีมงานยังไม่ได้มาตัดเอาไปนะครับตัวนี้ นะครับ สวยใช้ได้นะครับ แต่ปีนยากนะครับ
นู่น
มันค่อนข้างรกนะครับ
เป็นคนหาปลาสวยเลยพี่นัท
ดูครับนี่ครับ ถ้าใครมาหาปลานะครับโอ้โหดูครับ มันเป็นดินเหมือนดินภูเขาเป็นก้อนๆครับพูนไว้ทำไมคืออะไรนะเบียร์
ตอลานครับตอลานเก่าที่มันตาย
อ๋อแต่ก่อนลานมันอยู่ข้างในนี่ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับมันตายแล้วมันก็เป็นปลวกเนินๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นปูนๆ
โอ้แต่ก่อนตรงนี้เป็นโซน หลังๆนี่ไปเลยกลายเป็น ที่เก็บน้ำไปแล้วนะครับนี่ครับนู้นฝั่งนู้นก็มีลานเต็มนะครับไกลๆนะครับ มองไปไกลๆนะครับเห็นนะ ตรงนั้นจะมีลานนะลานเต็มนะครับ ผมใช้กล้องซูมดูนะครับ มีลานโอ้ยเต็มนะครับ นี่ตัวนี้ฝั่งนี้ก็มีแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ มีเรียบร้อยนะครับ